สบายสบาย Holiday สวัสดีครับ สวัสดีกันยามเช้านะครับ เมื่อวานมาใส่กุ้งไว้ครับ วันนี้ก็มากู้มุ้งนะครับ ที่ใส่กุ้งเหมือนเดิมนะครับ มาดูกันว่าจะได้ไหมนะครับ เปลี่ยนหมายใหม่ครับ อันนี้เป็นหมายฝายนะครับ ผมไม่รู้ชื่อฝายนะครับ ว่าชื่ออะไรครับ ผมขอดึงก่อนนะครับ ได้ยินเสียงนะครับ โอ้ย ฝายนี้มีกุ้งไหมครับ โอ้ มีนะครับ แต่ปลาบู่เข้าเหมือนเคยครับ ถ้าปลาบู่เข้ากุ้งก็จะเข้าน้อยนะครับ นี่ครับ โอ้ แต่กุ้งตัวสวยนะครับที่นี่ เดี๋ยวผมจะหยิบออกมาให้ดูครับ กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ มีตัวบักเอฟครับ กุ้ง โอ้โห ราวนิ้วก้อยเลยครับ นี่ครับ มุ้งตัวนี้ผมก็สั่งมาจากลาซาด้านะครับ ปลาบู่เข้านะครับ กุ้งก็เลยไม่เข้าครับผม ผมจะปล่อยนะครับปลาบู่ โอ้ย นี่ครับ ปลาบู่ครับ ปล่อยครับ ตัวเล็กครับ ปลาซิวด้วยครับ ปล่อยครับ ไอ้ตัวเดียวไม่เอานะครับ ปล่อยนะครับ นี่คือผลงานกุ้งครับ ที่เราได้นะครับ นี่ครับ พอได้นะครับ พอได้ครับ กุ้งดำครับ โอ้ หนีบเก่งเลยครับ เดี๋ยวผมปล่อยกุ้งดำดีกว่า โอ้ หนีบเจ็บด้วยนะครับ นี่ครับ กุ้งดำครับ ปล่อยนะครับ ปึ๊บ นี่ โอ้ย สวยๆ ตัวเท่านิ้วก้อยครับ ตัวใหญ่จริงๆครับ ไปครับ ไปดูอีกสามหลังที่เหลือครับ เก็บครับ เดี๋ยวเก็บมุ้งแป๊บนึงนะครับ หลังที่สองครับ วันนี้ลืมขาตั้งกล้องนะครับ หลังที่สองครับ ผมมัดไว้ตรงนี้นะครับ แข็งเลย ครับ โอ้ เห็นปูนะครับ เห็นปูอยู่ข้างในนะครับ จะมีกุ้งเข้าไหมเอ่ย โอ้โห ปลาบูครับ ถ้าปลาบูเข้า กุ้งไม่ค่อยเข้านะครับ โอ้มีปู 3-4 ตัวครับ ปู4 ตัว ปลาบูตัวใหญ่ครับ นี่ครับ เอานะครับตัวนี้เอาครับ กุ้งก็ตัวสวยเหมือนกันครับ กุ้งนี่สวยเหมือนกัน แต่ว่าปูเข้าครับปลาบูเข้าครับ นี่ครับ ปู3 ตัว ตัวที่4กุ้ง ไม่ได้เท่าน้อยกว่าหลังเมื่อกี้นะครับ เหลืออีก หลังที่3ครับ ไปหลังที่3นะครับ มีหลังที่2เก็บหมูกับนะครับ มาถึงหลังที่3นะครับ หลังที่3จะอยู่บนฝายนะครับหลังที่3หลังที่4ผมจะใส่บนฝาย หลังแรกผมใส่ข้างล่างนะครับ เนี่ยครับ เฮ้ยผมว่าผมผูกเงื่อนกระตุกนะ ทำไมตัวนี้มันเป็นเงื่อนตาย แต่ว่าไม่มีอะไรหรอกว่าไม้ผมพันไว้อยู่ พันไม้ไว้ข้างล่าง ไม่มีใครมาทำอะไรนะครับ ลุ้นครับ ก็กุ้งก็กุ้ง โอ้โห เงียบครับ ปลาบู2 ตัวครับกุ้งไม่มีครับ ถ้าปลาบูเข้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไปดูข้างบนนะครับ ไปดูข้างบนกัน เงียบครับ ปลาบูเข้า2 ตัวนะครับมีกุ้ง1 ตัว กุ้ง1 ตัว2 ตัว3 ตัวนะครับ โอ้ไม่ได้เลยหลังนี้ ปลาบูเอานะครับปลาบูตัวไซส์ก็ทั้งสวยครับ ไซส์สวย เอาครับ ไปไว้นี่ก่อน ไปดูหลังที่4ครับ ดูหลังที่4ครับ จะ ยังอยู่ไหม คงไม่หายนะครับ ถ้าปลาบูเข้าก่อนเลย สมมุติว่าเราใส่ไว้ใช่ไหมครับ แล้วปลาบูเห็นปลาบูเข้าไปปุ๊บ ตอนกุ้งยังไม่เข้า กุ้งจะไม่มาใกล้เลยครับ เสร็จแล้วครับ อันที่สี่ยังอยู่นะครับ น้ำค่อนข้างจะลึก แกะเชือกนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ ดึงแรงเดี๋ยวมุ้งหักครับ เห็นมาแล้วครับ เห็นมาแล้ว เห็นมาแล้ว โอ้ เอาอีกแล้วครับ กุ้งไม่มีครับ มีแต่ปลาบู่ครับ กุ้งได้นิดเดียวครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนนะครับ ปลาบู่อีกแล้วครับ แต่ว่าตัวสวยดีครับ กุ้งได้นิดเดียวครับ นี่ครับกุ้ง แต่ว่าไซส์สวยมากครับ กุ้งที่นี่ครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ กุ้งที่สระแก้ว คลองถึงทุกคลองครับ ตัวเล็กก็มีครับ ตัวใหญ่ก็มี แต่ว่าตัวใหญ่มันใหญ่จริงๆครับ นี่ครับ ตัวใหญ่นี่มันใหญ่จริงๆครับ ไปครับ กลับบ้านเราผลงานก็ตอนนี้นะครับ ได้เท่านี้ครับ อันนี้ได้ไม่เยอะครับ พออยู่พอกินครับ เดี๋ยวกินก็แบ่งนะครับ นี่ได้ปลาบู สี่ตัวเลยนะฮะวันนี้ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องสบายสบาย Holiday ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ แล้วคลิปต่อไปก็จะดักกุ้งอีกนะครับ นี่ก็สวัสดีครับ พอได้กินครับ สวัสดีครับ